Death Invitation บอร์ดเกมสยองขวัญโดยพี่นัทปิ่นโต วางขายแล้ววันนี้ สวมบทบาทเป็นฆาตกรสุดโหด หรือผู้รอดชีวิตที่ต้องหนีตายจากคฤหาสน์สุดหลอน ร่วมมือหักหลังเอาชีวิตรอดไปพร้อมๆกันได้ถึง แปด คน นี่คือบอร์ดเกมคุณภาพฝีมือคนไทย มีติดบ้านไว้ไม่ผิดหวัง ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สั่งปุ๊บสินค้าพร้อมส่งทันทีและมีจำนวนจำกัด อย่าช้า สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศ หรือกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องนัทปิ่นโตนะครับ คลังแสงเกมสยองขวัญมากกว่าหลายพันเกม นี่ วันนี้จะเติมอีกหนึ่งเกม เกมนี้ชื่อว่า DRESSING ROOM DRESSING ROOM ก็คือห้องแต่งตัว ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า มันเป็นเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นนะครับ ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านี่แหละ ใครเคยเจอเหตุการณ์น่ากลัวน่ากลัวบ้าง พี่นัทเคยครั้งหนึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่ก็ไปซื้อเสื้อผ้าแบรนด์หรูเลยแหละ เพราะว่าพี่เป็นคนรวย พี่ก็เป็นคนที่แต่งตัวแบบอย่างที่ทุกคนเห็นนะเนาะ พี่ต้องเป็นเสื้อผ้าที่นำเข้าเท่านั้น คือพี่ไม่สามารถใส่เสื้อผ้าที่ทุกคนใส่ได้นะ มันคัน แล้ววันนั้นเนี่ยมันก็บังเอิญว่าพี่เข้าไปในห้องแต่งตัวเนาะ แบบไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เพราะว่าเสื้อผ้าราคาแพงอ่ะมันต้องลองก่อนเพื่อถ้าไม่ชอบเนี่ยจะได้ไม่ต้องซื้อ อ่ะเรามาเริ่มเกมเลยแล้วกัน เอาละครับ วันนี้ฉันจะมาทำงานต่อแล้วพักเหนื่อยเรียบร้อยแล้ว break over เราเป็นพนักงานวันนี้นะครับ พนักงานที่ร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่ง แฟชั่น fashionista จริงๆ คืนนี้ก็ไม่เหลืออะไรให้ทำเยอะแล้วแหละ เรารีบจบงานกันเลยดีกว่า จะได้กลับบ้านเร็วๆ อยากไปจากที่นี่แล้ว อันนี้คือร้านที่เราทำงานนะครับ เป็นร้านเสื้อผ้าที่อยู่กลางกลางป่าเลยแหละ <laughs> กูมาขายเลยตรงนี้เนี่ย ก่อนจะเข้าไปด้านในนะครับ ผมขอเดินดูรอบร้านก่อนจะได้รู้ว่า location ที่เราทำงานเนี่ยสภาพแวดล้อมการทำงานเป็นอย่างไรนะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยก็จะได้พิจารณาถึงทางหนีทีไล่ เกิดมีเหตุการณ์อะไรไม่ชอบมาพากลนะเราจะได้หลบหนีได้ทันนะครับ อ่ามีท่อ โอเค รอบร้านปลอดภัยดีนะ ไม่มีใครหรือมีสิ่งแปลกปลอมอะไรที่ทำให้เราต้องกังวลได้ เอาล่ะ เรามาเริ่มงานกันเลย นี่เป็นร้านเสื้อผ้าที่มีชื่อว่าแบรนด์นี้ชื่อว่าอะไรไม่มีชื่อร้านเหรอ ไม่มีนะ เออไม่มีอ่ะเปิดประตูเอาล่ะครับ ก็จะเห็นว่าในร้านเนี่ย ลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้มาลองชุดอย่างเดียวเขามารื้อเสื้อผ้าด้วยนะครับ แบบว่ามึงกระจัดกระจายลงพื้นขนาดนี้ คือมึง wholesale เหรอ คนถึงแย่งกันซื้อจนเสื้อผ้าเกลียดเรี่ยราดขนาดนี้เนี่ย ไม่เข้าใจเลยอะร้านสกปรกอย่างนี้กูจะใครจะซื้ออะกลับไปที่เคาน์เตอร์ก่อนนะครับเขาบอกแล้วรอลูกค้ามาโอเคกูกลับมาที่เคาน์เตอร์แล้วระหว่างที่มึงรอลูกค้าเนี่ยมึงเก็บเก้าอี้ก่อนก็ได้นะเก้าอี้เขาเรียกอะไรเก็บเสื้อผ้าทั้งหมดที่หล่นที่พื้นก่อนเออดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยจะไม่มีลูกค้าเข้ามาที่ร้านเราเลยนะมีก็แปลกแล้วล่ะสภาพร้านมึงมันเป็นอย่างเงี้ยถ้างั้นฉันว่าฉันทำหน้าที่ที่เหลือต่อให้เสร็จเลยดีกว่า กวาดพื้นเลย เอาไม้กวาดไปกวาดพื้นเลย ไหนๆก็ไม่มีลูกค้าแล้วกวาด นี่ฮะ เดินย่ำเสื้อผ้าไป แต่ช่วงนี้เรากวาดเศษอ้วกก่อน พอดีมีคนเมาค้างแล้วมามาช้อปปิ้ง ลูกค้าเขาเมาแล้วก็อ้วกไว้ที่พื้นเต็มเลย ลักษณะการถือไม้กวาดเหมือนมึงถือเครื่องตรวจระเบิดเหมือนกันเนาะอ่ะอือ เรียบร้อย ระหว่างที่ฉันกวาดบ้านเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่มีลูกค้าสักคนเลย งั้นกลับมารอลูกค้าใหม่ เผื่อว่าเผื่อว่าจะมี คนหน้ามืดเฮ้ยมีรถมา มีรถมา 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 ดูเหมือนลูกค้ากำลังมาแล้ว เสร็จโจร ซ้อมกัน มาแล้วมาแล้ว อุ้ยเป็นชายหนุ่ม เขาจะทำอะไรฉันไหมเนี่ย ฉันเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียว อิราชัยมาเซ แม่งไม่สนกูเลยอ่ะ เชิญเลือกได้ตามสบายเลยนะคะ อ๋ออีเหี้ยเปิดประตูทำไม ดูลูกค้า คือเวลาไปร้านเสื้อผ้าเนี่ย อย่าไปจอแจลูกค้ามาก ปล่อยให้เขาได้ลองชุดที่เขาอยากจะลอง ไว้เขาอยากถามอะไรให้เขามาถามเรา เคยเจอป่ะ แบบไปที่ร้านแล้วเจอคนมาเดินตาม เดินจ้อง เดินแนะนำตลอดเงี้ย ดูแลดีเกินอะไรเงี้ย อ่ะคุยหน่อย ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้อยากให้หนูช่วยอะไรดีคะ
เออ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ไหนอ่ะฉันอยากจะลองเสื้อผ้านี่หน่อย
อ๋อ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ทางซ้ายของพี่เลยนะคะ เดินไปตรงทางเดินนั่นค่ะ
เยี่ยมเลยฉันเปลี่ยนไม่นานหรอก
โอ้ยตามสบายเลยค่ะ พี่จะเปลี่ยนทั้งคืนเลยก็ได้ค่ะ อย่างน้อยก็ ให้ลูกค้าได้ลองเสื้อผ้า ระหว่างที่ลูกค้าเขาไปลองเสื้อผ้าแล้วก็เก็บเสื้อผ้าขึ้นมา ก็ไปใส่ราวให้ถูกต้อง แม่งมาจากราวไหนวะไอ้เหี้ย กูควรเอาไปแขวนตรงไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ราวนี้เหรอ อ๋อเหรอ มึงจัดเสื้อผ้าแบบนี้เหรอเนี่ย โอเคอะ เอาที่สบายใจเลย ระหว่างคุณลูกค้าลองเสื้อเนี่ย เราก็ทำการจัดร้านนะให้เรียบร้อยเป็นระเบียบที่สุด เอ่อ คุณพี่คะ เปลี่ยนเรียบร้อยดีไหมคะเนี่ย ไหนบอกไม่นานไง เรียบร้อยค่ะ อ่ะรอลูกค้าคนถัดไป พี่อาจจะลองหลายตัวนี้ต้องเข้าใจ เข้าใจลูกค้านิดนึง ให้ลองสูงสุดห้าตัวนะคะ อุ้ยดูเหมือนลูกค้าจะมาอีกแล้ว สงสัยจะมีดวงก่อนปิดร้านนะเนี่ย ลูกค้าเข้าเต็มเต็มเลยอะ ผู้ชายอีกแล้ว มามามาเอาแต่นี่ก็เหมือนร้านขายเสื้อผู้ชายอยู่นะ แบบว่ามีกางเกง มีเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองลองรอบรอบนี้ลองดูแลแบบถึงเนื้อถึงตัว พี่เขาดูรวยอ่ะ อยากได้ผัวเป็น ซี อี โอ ตรงนี้เรามีเสื้อยืดตาห่านด้วยนะคะ อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่เพิ่งมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณ เอ่อ ลูกค้าไม่ทราบว่าวันนี้อยากให้หนูช่วยอะไรดีคะ
เอาจะว่าอะไรไหมถ้าผมอยากจะขอลองเสื้อผ้าพวกนี้ก่อนที่ผมจะซื้อมัน
โอ้ได้เลยค่ะพี่ ห้องแต่งตัวอยู่ทางด้านซ้ายของคุณพี่เลยค่ะ
โอ้ขอบใจนะเดี๋ยวฉันจะรีบออกมาไม่นาน
ตามสบายเลยค่ะ เข้าไปสองคนแล้วนะเนี่ยสองคนเข้าไปทำอะไรกันหรือเปล่าครับพี่อีกคนนึงยังไม่ออกมาเลยมันอาจจะมีห้องซ้อนห้องไงแบบเข้าไปแล้วมีอีกหลายๆห้องซอยๆอยู่ข้างในเขาซอยอยู่ข้างในอีกทีนึงมาจอดรถไม่ดับไฟกันเลยเหรอคะเนี่ยสตาร์ทเครื่องแบบนี้มันเปลืองน้ำมันนะคะ ไม่รักโลกเลย แต่ว่าหายก็ไปสองคนแล้วมันแปลกมากเลยนะที่ยังไม่ออกมาเลยสักคนหนึ่ง เขาไปทำอะไรกันหรือเปล่าอ่ะคุณพี่สองคนนั่น ห้องนี้ก็ไม่ได้ทะลุด้วยสิ ไอเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเขาแบบ อุ๊ยลูกค้ามา ไหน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  คนนี้แบบฮิปฮอปแน่เลยอ่ะ เขาใส่ hoodie สีฟ้า ไว้เขาแพะเดินตรงมาที่เคาน์เตอร์เลยอ่ะ คนนี้เขาไม่สนใจเสื้อผ้าเขาเดินมาหาเราเอ๊ะหรือว่าหรือว่าคุณพี่กำลังมองหาสิ่งนี้อยู่คะเนี่ยนี่เลยปลากระป๋องโมลาพี่รู้ได้ว่าหนูมีเนี่ยปลากระป๋อง MolaMola เพราะว่าอันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่เพิ่งเข้ามาเลยเป็นรสชาติใหม่วางขายได้ไม่นานรสนี้เนี่ยคือรสแซลมอนปรุงรสพริกน้ำปลาค่ะพี่ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะก็คือ MolaMola เนี่ยตอนนี้ใน Shopee ไม่ว่าจะซื้อหนังปลาแซลมอนทอดกรอบหรือว่าจะซื้อปลากระป๋องซาดีนแมคเคอเรลเนี่ยเขามีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคุณพี่เหมือนกันวันนี้ถ้าพี่มาซื้อเสื้อผ้าของหนูเนี่ยแล้วแบบพี่หิวเดี๋ยวหนูแถมให้กระป๋องนึงเอาไปลองก่อนนะคะสนใจไหมครับพี่อ่ายืนนิ่งตาเขม็งแบบนี้ก็คืออยากกินหิวน้ำตาน้ำลายไหลน้ำหูน้ำตาไหลถ้าอย่างนั้นไปที่ลิงก์ด้านล่างเลยหนูแปะนะฮะหนู tag product หนูติดตะกร้าไปให้หมดแล้วปักตะกร้าให้พี่แล้วค่ะหนึ่งแถมหนึ่งก็มีลองไปกดดูแล้วกันและถ้าซื้อใน Shopee นะครับใครแบบไม่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ใส่โค้ดโมล่านัทพีลงไปเนี่ยลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะรับรองว่าโปรโมชั่นนี้มีไม่นานใครรีบซื้อตอนนี้คุ้มเลยของเขาอร่อยทุกอย่างอยู่แล้วอ่ะอ่ะแต่เนี่ยฝากไว้แล้วกันนะคะแซลมอนรสพริกน้ำปลาค่ะแซ่บเวอร์อ่ะว่าแต่นอกเหนือจากปลากระป๋องแล้วเนี่ยพี่จะให้หนูช่วยอะไรคะ
พอดีฉันแค่อยากมาดูเสื้อเชิ้ต
อ๋อช่วงไม่ดีเลยอะค่ะพอดีว่าเสื้อผ้าของร้านเราเนี่ยมันมีไซส์ใหญ่สุดก็แค่ ห้า เอ็กซ์ แอล อะค่ะ
โอ้
คุณพี่น่าจะใหญ่กว่านั้นคือถ้าไม่ใช่เสื้อผ้าเนี่ยหนูรับได้นะคะแต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ยก็มีใหญ่สุดแค่ ห้า เอ็กซ์ แอล แต่ถ้าพี่อยากสวมใส่อย่างอื่นแล้วก็หลังไมค์มานะคะว่าแต่สองคนนั้นเขายังไม่ออกมาจากห้องอีกแล้วคะเนี่ย แหมเปลี่ยนกันนานจังเลยนะคะนี่มาค้างหรือเปล่าคะเนี่ยแล้วพี่ผู้ชายคนนั้นก็ออกไปจากร้านด้วยความผิดหวังแย่จังอดเจอของใหญ่เลยอุ๊ยลูกค้าคนใหม่มาแล้ว โอ้ยขับรถรถดูแพงซะด้วย สีแดงแรงสองเท่า รถไม่แดงไม่มีแรงเดินรถแดงไม่พอใส่เสื้อแดงอีกนี่มันจอนชาวไร่อาจารย์แดงแล้วมาถึงก็เดินเอาไปไหนครับพี่อ๋อแวะไปดูกันสงสัยจะชอบแบบ เสื้อเชิ้ตสีขาว หล่อหรือเปล่านะแกล้งเดินไปจัดเก้าอี้จัดนี่ อุ๊ยผมเข้มมากเลยแกไม่ได้เข้มแค่หน้านะขอบตาก็เข้มด้วยอ่ะพี่เขาดูแบบอดหลับอดนอนมาตาลึกมากเลยดูสิแก ฉันชอบแบบนี้ทรงแดดบอดมีอายุ ยืนรอสวยๆดีกว่า คนนอนน้อยก็จะขอบตาลึกแบบนี้แหละ สวัสดีค่ะ
เนี่ยฉันอยากจะรู้จังเลยว่าที่นี่มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม
อ๋อมีแน่นอนค่ะ อยู่ทางซ้ายเลยค่ะพี่
โอ้เยี่ยมเลยเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนอย่างไวเลยอะ
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ มีคนบอกว่าจะเปลี่ยนอย่างไวสามคนแล้ว แต่ยังไม่มีใครกลับออกมาเลย มันแปลกๆนะเนี่ย ฉันรู้สึกว่าร้านฉันมันเริ่มแปลกแล้วเนี่ย อุ้ยเฮียโทรศัพท์ตกใจหมดเลย กด F เพื่อรับโทรศัพท์ ฮัลโหล พี่ชายโทรมา
เฮ้ยแมนเอ้าเฮียกูเป็นผู้ชายเหรอเนี่ย
เอากูเป็นผู้ชายเหรอ ถึงจะบอกว่าแมนแต่ว่าผมเป็น แอล จี บี ที แล้วกันวันนี้
เฮ้ยน้องเป็นไงบ้างวะ
อืม ก็ไม่มีอะไรมากนะ ใกล้เสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันกลับเอง
โอเคแปลว่าจะกลับบ้านแล้วแล้วใช่ไหมล่ะเร็วๆนี้นะฮะ
ใช่จ้ะ ว่าแต่มีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับงานศพบ้างไหม
เออมีเด้นั่นแหละคือสาเหตุที่ฉันโทรมาหาพี่นะอ่ะกูเป็นกูเป็นพี่แล้วเหรอโอเคพอดีเราได้ตารางการจัดงานศพแล้วนะเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดให้ฟังตอนที่กลับมาถึงบ้านแล้วกัน
โอ้ยเยี่ยมเลย ว่าแต่มีข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับการสืบสวนบ้างไหม
ก็ไม่นะตำรวจเนี่ยค้นดูรอบๆร้านแล้วแต่ยังไม่เจออะไรเลยไม่มีรอยนิ้วมือไม่มี ดี เอ็น เอ คนที่หนีไปได้ก็
The guy got away clean คือจะบอกว่าคนที่จับมาเนี่ยก็เขาเรียกว่าพ้นมลทินครับ clean ก็คือแบบว่าไม่ไม่มีหลักฐานอะไรที่เชื่อมโยงได้บริสุทธิ์ประมาณนั้น
โอ้แย่จังเอ้ย
โอ้ยโอ้ยแย่จังเลย
และดูเหมือนว่าร้าน K-Tech Store ทุกร้านในชนบทเนี่ยจะต้องปิดตัวตามลงไปเลยนะทั้งแฟรนไชส์เลย
ช่างมันเถอะอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ธุรกิจที่ดีอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้วครอบครัวเขาเป็นยังไงบ้างไง
ก็อย่างที่พี่คาดนั่นแหละ
ว้าแย่จังเลยอ่ะ
ใช่
นี่ยังไงก็ตามนะฉันต้องกลับไปทำงานแล้วนะน้องชายไว้เจอกันที่บ้านแล้วกัน
โอเคครับพี่ไว้เจอกัน
มันพูดถึงงานศพนะงานศพใครไม่รู้แต่ว่าเหมือนจะเกิดเหตุฆาตกรรมบางอย่างที่ร้านค้าสักร้านหนึ่งรอบนี้มีคนลงมาสองคนแล้วร้านค้านั้นก็ปิดตัวทั้งแฟรนไชส์เลยครับเหตุฆาตกรรมอะไรก็ไม่รู้ครับรอบนี้เข้ามาสองคนแต่ร้านเราเนี่ยมีคนในห้องแต่งตัวสามคนแล้วนะครับนี่ฝาแฝดปะเนี่ยอุ้ยฉันจะได้คั่วแฝดแก เดินนี่เดินสวนกันเป็นแคทวอล์กเลยชิบหายอุ้ยหน้าหน้าใสมากคนนี้แบบไม่มีหนวดไม่มีเครารอก่อนอีกคนนึงกำลังมาอุ้ยคนนึงคนนึงเข้มคนนึง หรืออย่าบอกนะว่าเป็นคู่รักกัน แก
โย่ช่วยเปิดห้องแต่งตัวเดี๋ยวนี้เลย
เออขอโทษด้วยนะคะตอนนี้แบบห้องเต็มอยู่สามคนเลยอ่ะ
เต็มอย่างนั้นเหรอฮะนี่มาขอหาข้ออ้างอะไรแบบนี้เปิดห้องหนึ่งเดี๋ยวนี้เลยฉันต้องใช้
เออฉันเปิดไม่ได้ค่ะ
ทำได้อยู่แล้วก็แค่ไปเอาใครสักคนออกมาจากห้องนั่นดิวะนี่มันไม่ใช่ปัญหาของฉันซะหน่อย
เออแบบนี้มันไม่ได้นะ
ว้าวที่นี่แม่งห่วยแตกชะมัด
ฉันแค่แค่
เออเรื่องของมึงเหอะมึงมันไร้ค่าเปล่าประโยชน์ไปดีกว่า ไม่ขอบใจมึงหรอกนะ
มันก็เข้ามาอยู่ดีครับ
ไปเองก็ได้อย่างเงี้ยเหรอเป็นเฮียจะเข้าห้องแต่งตัวกันหมดเลยเนี่ย
แอบเห็นแวบๆว่ามีสามห้องจริงๆครับ แม่งเอ้ย สันดาน asshole ไอ้ลูตูด ไอ้กาก ไอ้เง่า สันขวาน เอาล่ะ ระหว่างที่พวกบ้านนั้นมันเข้าไปอัดกันในนั้นเนี่ย เรามาจัด shelf กันดีกว่า เติมของหน่อย เอาให้เต็มให้หมดเลย เพราะว่าร้านเราขายดี ลูกค้าเต็มร้านไปหมดเลยแม่งเข้าไปอัดกันอยู่ในห้องแต่งตัว กูละงง เข้าไปไม่ออกสักที มึงเข้าไปทำอะไรกัน หลับเหรอ ร้านเราเนี่ยก็เป็นร้านที่รับมาหลายแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ซีตรอง หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าของ Sarah ไม่ใช่ Sarah นะ Sarah Giordano Giordani หรือจะเป็นแบรนด์ดังๆอย่าง Uniqlo เราก็มีเหมือนกันเหลือ shelf เดียวละ แม่งเปิดประตูร้านเข้ามาก็ไม่ปิดประตูยุงเข้าไอ้เหี้ยไม่เห็นใจคนทำงานกันบ้างอ่ะปิดแล้วนี่ขอโทษค่ะดิฉันผิดเองค่ะเอาล่ะในที่สุดได้เวลาปิดร้านแล้วทำงานเสร็จหมดแล้วแต่ทำไมลูกค้าห้าคนที่เข้าไปในห้องแต่งตัวยังไม่โผล่หน้ามาสักคนเลยแปลกๆเลยนะนี่ฉันว่าฉันต้องไปจัดการพวกเขาซะหน่อยแล้วไปตามออกมาหน่อยที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย จะปิดร้านแล้วค่ะดึกแล้ว ออกมาได้แล้วนะคะห้องที่หนึ่ง คุณพี่คะขออนุญาตเข้าไปนะคะเราจะปิดร้านแล้วค่ะ คุณพี่คะ คุณพี่คะ หายไปไหนคนหนึ่ง มีห้าคนนี่มันเข้ามาก่อนสามถูกป่ะ แล้วแฝดตามมาเนี่ยแล้วหายไปไหนคนหนึ่งพวกเขาตายหมดแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไงดีฉันต้องโทรแจ้งตำรวจ ซ่อนก่อน ระหว่างที่โทรซ่อนด้วย มีให้ซ่อนศพด้วยครับทำไมต้องซ่อนศพอ่ะ
นายวันวันมีเหตุฉุกเฉินเลยครับ
สวัสดีค่ะฉันอยู่ในร้านเสื้อผ้าแล้วก็มีศพเต็มไปหมดเลย บ้านเลขที่อยู่ที่หมายเลขหนึ่งขีด
ฮัลโหลมีใครอยู่ตรงนั้นไหมครับ
อะไรคุณไม่ได้ยินฉันเหรอฮัลโหล
แล้วฆาตกรแทรกเข้ามาผมขอโทษด้วยนะครับคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจพอดีว่ามีการเข้าใจผิดกันเล็กน้อย ลูกๆของผมโทรไปแกล้งคุณ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่เรื่องจริงเลย
ไม่จำเป็นต้องส่งความช่วยเหลือมานะครับเดี๋ยวผมจะคุยกับลูกๆเองโอเคครับคุณยังไงก็ขอให้มีวันที่ดีนะครับขอบคุณมากนะครับคุณด้วยเช่นกันคุณเจ้าหน้าที่
ไม่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แกเกือบจะได้ตัวฉันแล้วนะ อย่างน้อยฉันก็รู้แล้วว่าตอนนี้แกอยู่ที่ไหน
แกเป็นใครอะ เชี่ยมันวางสายไปแล้วครับ เขากำลังมาแล้ว ฉันต้องซ่อนศพ นั่นเป็นโอกาสเดียวของฉัน ไม่สิฉันต้องซ่อนในตัวศพ
เราก็เลยแกล้งตายอยู่ในนี้ด้วย ฉันเห็นนะว่าแกซ่อน อยู่ในนั้นนะ เพราะฉันจำเหยื่อของฉันได้ทุกคน
อย่า
ตำรวจมาครับเชี่ยเอ้ย เฮ้ยตำรวจตำรวจเชื่อเรา
คุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ
พระเจ้าช่วยขอบคุณคุณตำรวจ เขาจะจับไอ้หมอนั่นได้ไหมเนี่ย ฉันต้องรีบไปหาเขา ไอ้เหี้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ยกมือขึ้น เดี๋ยวก่อนคุณตำรวจ แกถูกจับแล้วไอ้ฆาตกรเปล่านะคะหนูไม่ได้ทำคุณเข้าใจผิดแล้วอะฉันคือคนที่โทรเรียกตำรวจเขาหนีไปแล้วใช่สิแกมันตัวเปื้อนเลือดไปหมดแล้วนะเปล่านะคะคุณต้องเชื่อฉันเอามือไว้ข้างหลังเดี๋ยวนี้ อ้าวกูโดนจับเฉย เหี้ยเนี่ย ฉากจบที่หนึ่ง Neutral Ending เอ้า แล้วฉากจบที่สอง ฉากจบที่สองเนี่ยกูต้องไปทำใหม่หมดเลยปะเนี่ยอ๋อไม่ต้องแล้วไปเช็คได้เลยโอเคเกมดีเกมดีเกมดีฉากจบแรกโดนจับฉากจบที่สองยังไง ดูศพให้หมด แย่แล้วพระเจ้าช่วย เขาตายหมดแล้วทำไงดี ซ่อนในศพ ฆาตกรต้องอยู่แถวนี้แน่เลยอ่ะ ฉันต้องซ่อนในศพก่อน แล้วค่อยรอเวลา รอจนกว่าฆาตกรมันจะไปแล้วเราค่อยหนี อืม ไปซ่อนอยู่ที่ไหนเนี่ย ขอเช็คทีละห้องดีกว่า เช็คทีละห้อง เชี่ยเอ้ย กูทำไงได้เนี่ย กูต้องหนีตอนไหนเนี่ย นี่แหละโอกาสของฉัน รีบหนีเลย นี่มึงวิ่งแล้วเหรอ เชี่ยฉันได้ยินเสียงนั่นนะโอ้ไม่นะ
วิ่งโคตรเร็วเลยสัตว์ ฉากจบที่สอง Bad Ending เอาง่ายๆครับเรียกตำรวจนะครับ อ้าวไอ้เหี้ยแล้วเรียกตำรวจกูก็กลายเป็นฆาตกรอย่างเงี้ยเหรอแล้วฉากจบที่สองกูก็ตายอยู่ดี แต่ว่านะ คาใจนะถ้าเราวิ่งไปอีกห้องหนึ่งที่ไม่ใช่ห้องทางออกอะแย่แล้วฉันต้องซ่อน รอบนี้ฉันจะไปข้างหลังร้านดู อาจจะมีทางรอดก็ได้นี่
อืมมันไปไหนนะเช็คทีละห้องดีกว่า
นี่แหละโอกาสของฉัน ไม่มีทางไป ไม่มีทางไปอะดิ Run away from the front door ไม่ได้ครับ ออกประตูหน้ากูก็ตายดิ ชิบหาย พี่ทำอะไรอะคะ พี่คะ
ฉันได้ยินเสียงนั่นนะ เฮ้ยปิดประตู ปิดประตูหนีบแม่ง
เมื่อกี้ผมปิดประตูกระแทกหน้าตัวเองตายครับผมไม่ยอมตายเพราะฆาตกร จบเรียบร้อยสำหรับ DRESSING ROOM นะก็เป็นเรื่องราวหลอนๆในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับซึ่งอันนี้คล้ายกับเหตุการณ์ที่ผมเจอมากตอนต้นคลิปที่ผมเล่าไว้จำได้ไหมคล้ายมากคล้ายมากตอนนั้นที่ผมไปลองเสื้อผ้าที่ร้านผมขอไม่พูดชื่อแล้วกันเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเสื่อมเสียแบรนด์เขาแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนั้นอะที่ผมกำลังเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ผมบอกว่าผมกำลังแบบอยากได้ชุดนั้นมันเป็นเป็นชุดแบบลายปักสวยมากนะครับแบบผ้าไหมฝรั่งเศสเลยอะกำลังลองอยู่แล้วตอนนั้นเองอะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ